สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pim and Pink Channel ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาช้างสีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
นี่ครับรถบดคันอย่างใหญ่เลยทุกคน ว้าว รถบดใหญ่มากมีอยู่สองคันนี่ เริ่มเลย ครับอีตรงนี้เขาเป็นที่ของกรมทางหลวงเขาเนาะ แล้วเขาก็จัดเป็นสถานที่พักผ่อนพักรถอะไรอย่างนี้ฮะ นี่ มีทางเดินข้าม คูน้ำด้วยนี่สะพานแขวนว้าว นี่ ดูสิ นี่อะไรเนี่ย
ไปอยู่ใต้ล้อ
โอ้ ดูครับดูเด็กกับรถครับ ว้าว
ดีให้ได้ได้เพื่อนๆหน่อยใหญ่
ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงล่มเลยครับเขาไปอยู่ใต้นะ <laughs> มีทุเรียนด้วยไปเราไปดูทุเรียนไป ไปไหนทุเรียนอยู่ไหน
เดี๋ยวจะพา พาเพื่อนๆไปดูผลไม้ยักษ์กัน
เออ ไป ไปดูผลไม้ยักษ์กันก่อนเลยมีอะไรบ้างเนี่ยตรงเนี้ย อุ้ย โอ้มีหลายอย่าง โอ้ ใช่ใช่ใช่เด็กต้องอยู่ในร่มครับวันนี้ร้อนมาก วันนี้อากาศร้อนอยู่ นี่อันนี้มังคุดยักษ์ว้าว อ๋อน้องพิงจะเข้าไปอยู่ในทุเรียนเหรอ
นี่อะไรให้มาดู นี่อะไร
ทุเรียน ไป
มังคุด
อ๋อ
นี่มังคุดยักษ์
มังคุด <laughs> มังคุดยักษ์มังคุดยักษ์
กินกินกันทั้งจังหวัดนะ
ลูกใหญ่ไหมอันนี้เขาปอกเปลือกแล้วนี่มังคุดยักษ์ปอกเปลือกละ
อ่าอันนั้นคือปอก
นี่อันนี้ทุเรียนยักษ์ว้า เข้าไปหลบแดดก่อนสิ เด็กเข้าไปหลบแดดแล้วครับ
น้องบอกว่านี่นี่
ไหนดูเข้าไปดูสิ
น้องบอกว่าเย็น
นี่ อันนี้ ว้ายเย็นจังเลยละข้างในเนี่ย ไม่ร้อนเลย หุยอากาศดีอะข้างในเนี่ย อุ้ยทำไมเขาเย็นนะ เขาเย็นมากเลยเย็นกว่า <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูนี่นี่ฝั่งนี้มีอะไรเนี่ย
ใช่
อันนี้อะไรเนี่ย ยาวๆนี่รู้ป่ะมันคืออะไร
สตอ
สตอใช่นู่นสตอครับเอาแม่ออกไปตากแดดไปนะ
ไม่ออกมากินสตอ
แม่ออกมากินสตอครับเราหลบแดดใช่ไหมคะ
เป็นทุเรียนไหม
อ๋อพอกินทุเรียนไหนพี่กินทุเรียนเป็นไหมไหนกินดิ
ไม่อร่อย
ทำไม
นี่ อร่อยน้องพิงอ่ะชอบกินเปรี้ยวๆเดี๋ยวแม่พามากินไอ้นี่
มาไปไปกินไอ้นี่ไปเราแม่พาไปกิน
มาเร็วดูว่าแม่พาไปกินอะไรน้องพิงเป็นคนชอบเปรี้ยวๆอมหวานนะทุกคนชอบ
เหรอ
หรอชอบผลไม้ออกแบบเปรี้ยวๆ เราไม่ชอบนี้กำลังจะพามากินพอดีไอ้ที่ไม่ชอบ
อืม
อันนี้ลองกองหรือเปล่า
อ่า
อันนี้คือร่องกอง
แต่ว่าลองกองนี่ลางสาดมันก็คล้ายๆกันเนาะเพื่อนๆคือลางสาดก็คล้ายๆแบบเนี้ย
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน อืม ที่นี่มีแต่ผลไม้ยักษ์ทั้งนั้นเลยนะ
ลองกองลางสาด
<laughs> ผลไม้ใหญ่มากเลย
น้องบอกไม่มีแอปเปิ้ล
ว้าว
น้องบอกไม่มีแอปเปิ้ล
ไม่มีแอปเปิลเลย
ที่ใต้ที่ใต้เขาไม่ได้ปลูกแอปเปิ้ลนะเพื่อนๆ
ไป เดี๋ยวเราจะไปทางไหนดีอุ้ยฝั่งนู้นมีเงาะยักษ์ด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆข้ามสะพาน
ว้าว ไป
แล้วเราไปดูตัวสำคัญของที่นี่กัน
ไปเราข้ามสะพานดีกว่าไปขึ้นสะพาน
ไปขึ้นสะพาน
ขึ้นสะพาน เดี๋ยวเราพาไปชมวิวข้างบนครับไป ไปเลย
โอ้สวยมาก
มุมสูงครับ
ด้านล่างสวยมาก
นี่
โอ้ภูเขาภูเขา
สุดยอด
เหมือนเราเห็นควันเบาๆอยู่บนภูเขาปะ อ่า
โอ้ อ่า เด็กขึ้นไปแล้วครับ อ่ะอึ๊บ อึ๊บ พี่พิมพ์บอกตรงนี้สวยครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับสวยยังไง
สวยก็มี อะไรนะ
ไหนเอ่ย
เท่ง
ว้าว
น้องหนูไปกล้าเข้าไป
ตรงนี้สวยมากสวยมากสวยมาก
น้องบอกไม่กล้าไป
อืม
มีเท่งมีหนูนุ้ยอ่ะนะ
สูงแล้วหายใจไม่ออก ด้านล่างหายใจไม่ออก
ใช่ นู่นมีช้างแมงมอสอยู่ฝั่งนู้นนะครับช้างแมงมอส
ทิ้งระวังนะ
เดี๋ยวเราให้ดูช้างแมงมอสครับ
ทิ้งสะพานแขวน
ช้างแมงมอส กับ มีหมีกินปลาอยู่ด้วยนะ นี่ครับหมีกินปลา อ่า โอเค
ดูว่าเราจะกล้าขึ้นไหมนะ
ไปขึ้นปอป้าย
โอ้ยพ่อไหวเปล่า
เด็กไปแล้วครับ
พ่ออ้วนน้องบอกพ่อ
พ่ออ้วน แต่พ่อก็ขึ้นไหวนะพ่ออ้วนแต่อ้วนแข็งแรงนะครับทุกคน ไป ต้องไปเขาบอกว่าให้ใช้สะพานได้ครั้งละไม่เกินสิบคน
เออฟังฟังคำเตือนนะเพราะเขามีคำเตือนอยู่ตัวสีแดงๆเห็นไหมป้ายสีแดงเพราะฉะนั้นทุกครั้งเราต้องอย่าละเลยเกี่ยวกับคำเตือนใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ นี่ครับ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อข้ามไปก่อนพ่อไปเทสก่อน
ห้ามเดินสวนทางกับ กันบนสะพาน
รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพ่อข้ามไปเทสก่อนนะ
ห้ามห้อยโหน ราว
โอเคไหม
ห้ามห้อยโหนปีนราวห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นสะพานช่วยกันรักษา
แม่แม่พาเด็กไปได้ไหมครับสองคน
สบาย
สบายใช่ไหมครับ
เขาพิมพ์เขาเดินได้แล้วเขาเดินเอง
อ่า โอเคเดี๋ยวพ่อข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะ
ห้ามปีนราวสะพาน
พ่อ พ่อพ่อตัวใหญ่ <laughs> พ่อต้องไปก่อน
ไม่เขาเป็นสะพานเหล็กเห็นไหม
<laughs> อ่าใช่ใช่ โอ้โอ้ โอ้ <laughs> เรากำลังข้ามสะพานเหล็กครับ เดี๋ยวเราข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ก่อนครับ พ่อตัวหนักพ่อต้องข้ามก่อนครับเดี๋ยวสะพานมันจะโยกเยอะ โอเค พอข้ามฝั่งมาแล้วครับทุกคน เอา ตาเด็กๆมาเลย
Let's go!
ข้ามมาแล้วครับเด็กข้ามมาแล้วน้องพิงน้องพิมพ์ข้ามมาคนแรกเลย โอเค เดินมาครับเดินมาแล้วครับ เดินมาด้วยความมั่นใจ <laughs> เดินมาแบบมั่นใจมากเลยครับนี่ <laughs> เหมือนเหมือนนางงามจักรวาลเลย <laughs> อ่ะจับราวด้วยครับจับราวด้วย <laughs> catwalk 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 ลอยฟ้า <laughs> โอเคอาตาน้องมาแล้ว มาแล้วครับเดินดุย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 มาครับน้อง อ่า เข้ามาแล้ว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  โอ้ดูดูเดินเดินบิดหน่อยๆนี่นะ <laughs> อ่า อ่าไหนเดินเดินเดินแบบนางแบบสิโอ้
แบบเดินตรงกลางเดินตรงกลาง มีเดินสับสับ
โอเค
มีเดินสับสับครับเพื่อน
สับสับโอเค ไปครับเราถึงเวลาลงแล้วครับทุกคน พี่พิมพ์บอกอย่ากกิ้งนะ เอาละครับเราจะเดินลงด้านล่างกันแล้วครับทุกคน อืมไป ลงได้ โอ้โห สูงมากสูงมาก
แต่ถ้าว่านะเนี่ยน้ำเยอะก็สวยอยู่นะ
สวยสวยถ้าเกิดน้ำเยอะจะสวยเลย ตรงตรง ตรงนี้ยังมีป้ายเขียนว่าลานสกาด้วยนะทุกคนนี่ ป้ายเขาจะเขียนว่าลานสกาโอเคไป ไป ครับตรงนี้ช้างกำลังเต้นอยู่ครับทุกคน แดดมาแดดมาหลบกันก่อนหลบกันก่อน
มาแล้วมาแล้วมา
แดดมา
มาแล้วมาแล้ว
อ่านี่ช้างเต้นช้างเต้นช้างเต้น
ไปดูช้างกัน
ช้างเต้นครับ
แต่
นี่
แก้ว
<laughs> มามาไปไปครับมามาไปไป
ฉันชอบพัดตัวนี้
นะช้างตัวนี้เต้นสวยอ่ะ เขาทำอะไร
เขาบอกเขาบอกว่าห้ามปีนป่ายเลยห้อยโหนเดี๋ยวพี่ช้างจะงาหลุด เดี๋ยวพี่ช้างจะงาหลุด
เออครับ ตอนนี้เราเดินต่อ เพื่อนๆมีใครอยากกินเงาะไหมเงาะ
เรารู้สึกหิว
ไปไปดูสิเราพาไปดูเงาะครับเงาะเงาะ ว้าว
เงาะเนี้ยกินได้กันทั้งจังหวัด นะ กินได้กันทั้งอำเภอเลยเงาะเนี้ย
นี่ เงาะเงาะ มองไกลๆว่ามันเหมือนขนเงาะนะแต่เข้ามาใกล้ๆครับมันคืออะไรครับทุกคน มันคือ มันคือเหล็กเส้นนี่เอง
อ่านี่
ว้าวเอา เอาน้องเขาไปอยู่ในเปลือกเงาะครับทุกคน
เปลือกเงาะแล้ว นี่คือเงาะยักษ์
นี่คือเงาะยักษ์
มีไม่อย่างนั้น
อ๋อ อ๋อไล่พี่พิมพ์ไปอยู่นู่นครับเปลือกนู้นมีพี่พิมพ์ไปอยู่เปลือกนู้น ว้าวนี่ครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูเด็กครับ แอบอยู่ในเปลือกเงาะเลยตอนนี้ เออแอบได้แอบได้
กลายไปเป็นผลเงาะไปแล้ว
<laughs> กินได้ไหมเนี่ยตัวนี้กินได้ไหม
ไม่ได้
อ่า
ไม่ได้นั่นคือจะคือเจ้าเงาะป่า
มันคือ เขาคือลูกเงาะ
เจ้าเงาะป่าหรือเปล่า ไม่น่าไม่ใช่ใช่ไหม
อ่าโอเค
เห็นไหมมันมีตัวหนูนุ้ยเขามีชื่ออยู่
อ่าเขามีชื่อนะ
ยอดทองเป็นแบบชื่อชื่อแบบหนังตะลุงอ่ะ
อ๋อใช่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  อ่าเขามีชื่ออยู่ สมอสมอ สมอหนูนุ้ย ยอดทองและตัวนี้ตัวอะไร เท่ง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 พี่เท่งพี่เท่งตัวนี้พี่เท่ง
สมอ
อ่าโอเค
รู้ไหมว่านี่คืออะไร
อันนี้คืออะไรครับทุกคน
อ่า
มีใครรู้บ้าง
รู้ไหมมีใครรู้ไหมนี่คืออะไร
อ่าแม่เฉลยมันคืออะไรครับ
มันคือลูกเนียง
ลูกเนียงภาษาใต้เขาเรียกไงแม่แม่ออกเสียงชัดๆดิ
ลูกเนียง
ลูกเนียง
ลูก ลูกเนียง
ลูกเนียง
อ๋อลูกเนียง
ก็คือ เอาไว้กินกับพวกแกงไตปลา
โอเค
ลูกเนียง
เออไต กินกับแกงไตปลาอร่อยมาก
ตรงนี้ ส้มโออะไรนะแม่
สยาม
ส้มโอทับทิมสยามนะครับทุกคนขึ้นของขึ้นชื่อของนครศรีธรรมราชเขา มีกล้วยด้วยอ๋อ น้องพิงจะกินกล้วยเหรอใหญ่มากเลยนะ กินไหวป่ะ โอ้ ไหนไหนนี่อะไร
ข้างในมันจะสีชมพูเห็นไหม
นี่คืออะไร อ๋อนี่ครับส้มโอทับทิมสยามครับ
ข้างในเป็นสีชมพู
นี่น้องพิงกินกล้วยเหรอ กินกล้วยยังอร่อยไหมชิมดิลองชิมดิ
อ๋อไม่มีพิษไม่มีพิษ
ชิมดิอร่อยไหม ว้าว ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ก็ใหญ่กว่าคนจะกินยังไงล่ะเนี่ย
ใช่ <laughs>
กินยังไงล่ะเนี่ย
ใหญ่มากเลย
เจอของชอบแล้วทุเรียนมาแล้ว
ทุเรียน
เหลืองกำลังเหลืองเลย
ทุเรียนใหญ่ทุเรียนใหญ่ครับตรงนี้ทุเรียนใหญ่มาก เขาช้างสี
เดี๋ยวแม่แกะทุเรียนก่อน
ว้าว เอาพ่อกินนะแม่กินดิ
กินอย่างนี้เลย
เออ
กินอย่างนี้เลยแกะงัดงัด
หายพ่อกินเหรอ
งัดไม่ออก
พ่อกิน งำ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 พ่อชอบกินทุเรียนนี่วัวชนวัวชนวัวชน
พ่อชอบกินทุเรียน แกะก่อนแกะทุเรียน
ฮ่าฮ่า
แกะทุเรียน
โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินดูต่อ ไปครับเราเดินต่อครับ จุดชมวิวเขาช้างสี
เราสงสัยว่าอันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรครับแม่บอกดิ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าครับมันคืออะไรนะ พ่อทะลุนี่เลย นี่ เขาคืออะไร อันนี้เขาคืออะไรครับเด็กๆแม่แม่เฉลยดิเขาคืออะไรครับ
ใครรู้ไหม จำปาดะ
เขาเรียกว่าจำปาดะนะครับทางใต้เขาเรียกว่าจำปาดะ
มันเหมือนขนุนอะ
มัน หน้าตาจะคล้ายๆขนุนใช่ใช่
แต่มันจะหวานกว่า
แล้วเขาก็เอามาทอด
ใช่ มันคือจำปาดะ
จำปาดะจำปาดะ
เดี๋ยว
โอเคไหม
ดูดูข้างนอก
ไป
เหมือนน้องพิงบอกเหมือนทุเรียน
<laughs> เหมือนทุเรียน
อ่าคือมันคือจำปาดะ
จำปาดะนะครับอันนี้
ไปทีนี้เราจะพาไปเราจะพาเพื่อนไปขายไปซื้อสตอ
ไป ไป นี่เขาซิ่งไปไหนกันเนี่ยสองคนนี้
เขามาจากสวน
เขามาจากไหนอะ
เขาเก็บมาสดๆเลย
เหรอ เขาเก็บอะไรมาอุ้ยมังคุด
มังคุดกับสตอมาขาย
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวพาพามาดูครับคนนี้เขาซิ่งเอาอะไรมาเขาซิ่งเอามังคุดมาครับนี่ <laughs> อีกคนนะอีกคนนะ
เท่งเท่งเท่งกับหนูนุ้ยป่ะเนี่ย
อีกคน เอ่ออีกคนเขาเอาอะไรมา
หนูนุ้ย
อ๋อ
ต่อมา เอาสตอ
เขาเอาสตอมา
มังคุดมาขาย
ว้าว
สวนไม่ใช่เหรอ
<laughs>
ไหนชิมซิว่าอร่อยไหม ไหนขอชิมลูกหนึ่ง
อ่ะ
ชิมลูกหนึ่งอร่อยป่ะ
เปาะเปาะ
ปอปอปออ๋อโปเช
<laughs> เปาะเชะ
โปเช
อ๋ออ๋อเลื่อนเลื่อนเลื่อนเคลื่อนเคลื่อน
จับเม็ดว่าอันไหนใหญ่อันไหนแน่น
อันนี้แน่น
หนูนุ้ยเอาฝักเนี้ย หนูนุ้ย
หนูน้อย
เอาฝักนี้ อ่าซื้อ
เอาอันนี้เอาอันนี้สวยอันนี้
ซื้อ แล้วก็
กี่บาทสิบบาทเหรอ
ต้องบอก บอกบอกตาเท่ง เอามังคุดสองโล
เอาลูกนี้เอา
เอามังคุดสองโลตาเท่งใส่ถุงให้หน่อยนะอ่าเราเราซื้อของเราซื้อของ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เอาโอเคจ่ายตังค์แล้วน้องพิงค์บอก
ได้ไปแล้ว
อ่ะยังไงเดี๋ยวเราเดินเดินเดินดูที่นี่หมดแล้วเดี๋ยวเราขอลากันตรงนี้เลยนะครับทุกคน
นุ่งเกละนุ่งเกละนุ่งเกละ
อ่ะ <laughs> ท่าท่าน่ารักมากเลย
นุ่งเกละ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 
<laughs>
เออ
ตอนนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งขอบคุณค่ะบ๊ายบาย